สำหรับคนที่จะก้าวไปเป็นครูในอนาคต มารยาทการอ่านถือเป็นหนึ่งในทักษะที่สำคัญมากๆเลยนะคะ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจเรื่องนี้ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นกันค่ะ เรามาเริ่มกันด้วยแนวคิดที่ทรงพลังมากๆนะคะ ลองนึกภาพตามดูสิคะ ไม่ว่าจะเป็นตอนที่เราตรวจงานนักเรียน อ่านหนังสือในห้องสมุด หรือแม้กระทั่งเปิดข้อมูลหน้าชั้นเรียน พฤติกรรมการอ่านทั้งหมดของเราเนี่ยล้วนอยู่ในสายตาของนักเรียนเสมอ สิ่งเหล่านี้เลยเปรียบเสมือนบทเรียนที่ไม่มีเสียง ที่จะค่อยๆ หล่อหลอมวัฒนธรรมการเคารพซึ่งกันและกัน และสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่ปลอดภัยขึ้นมา แล้วคำว่ามารยาทการอ่านในบริบทของห้องเรียนจริง ๆ แล้วเนี่ย มันหมายความว่าอะไรกันแน่ จริง ๆ แล้วมันส่งผลโดยตรงที่สำคัญมากๆ อยู่ 3 มิติด้วยกันค่ะ ผลกระทบทั้ง 3 อย่างนี้ชี้ให้เห็นภาพชัดเลยนะครับว่านิสัยส่วนตัวของครูแค่คนเดียวเนี่ยสามารถส่งผลต่อสภาพแวดล้อมการเรียนรู้โดยรวมได้มากขนาดไหน เอาละทีนี้เรามาเจาะลึกถึงหลักการที่เป็นหัวใจสำคัญของเรื่องนี้กันเลย รากฐานของการเป็นนักอ่านต้นแบบที่ดีนะครับ จะถูกสร้างขึ้นจากหลักการสำคัญ 5 ข้อนี้แหละค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่นักศึกษาวิชาชีพครูทุกคนควรจะฝึกฝนให้ขึ้นใจเลย 2 หลักการแรกนะคะ หัวใจของมันก็คือ การตระหนักรู้ถึงสิ่งรอบข้าง เริ่มจากการเคารพพื้นที่และสมาธิของคนอื่น ไปจนถึงการเคารพทรัพย์สินที่ใช้ร่วมกัน และที่สำคัญมากๆก็คือ การให้เกียรติงานเขียนส่วนตัวของนักเรียนด้วย หลักการต่อมาก็คือเรื่องของการเป็นต้นแบบ หรือก็คือการเป็นอิทธิพลเชิงบวกนั่นเองค่ะ ทั้งในแง่ของการแสดงออกถึงความรักในการอ่าน และอีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือการแสดงให้เห็นถึงความซื่อสัตย์ทางวิชาการ และหลักการสุดท้ายก็คือการนำเอาคุณค่าทั้งหมดที่เราพูดถึงกันมาเนี่ยไปปรับใช้กับโลกดิจิทัล ซึ่งแน่นอนว่าเป็นทักษะที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับห้องเรียนในยุคปัจจุบัน เอาละค่ะ เราพูดถึงหลักการกันไปแล้ว ทีนี้เราลองมาดูกันดีกว่าว่า หลักการเหล่านี้จะสร้างผลกระทบเชิงบวกเป็นทอดๆ ในสถานการณ์จริง ในห้องเรียนได้ยังไง ลองนึกภาพตามนะคะ ในกรณีแรก เมื่อครูอ่านงานเขียนของนักเรียนอย่างเป็นส่วนตัว พร้อมกับให้feedback ที่สร้างสรรค์ สิ่งที่ตามมามันไม่ใช่แค่คะแนน แต่คือความไว้วางใจ ซึ่งสิ่งนี้จะทำให้นักเรียนรู้สึกปลอดภัย แล้วก็กล้าที่จะแสดงความคิดเห็นอย่างเปิดเผยมากขึ้นในครั้งต่อๆไป หรือในสถานการณ์นี้นะคะ การที่ครูนั่งอ่านหนังสืออย่างสงบในห้องสมุดมันไม่ใช่แค่การรักษากฎ แต่เป็นการสาธิตการเคารพพื้นที่ส่วนรวมให้นักเรียนเห็นเป็นรูปธรรมเลย และนี่คือภาพสะท้อนที่ยอดเยี่ยมของหลักการนี้ ที่จะทำให้นักเรียนค่อยๆ ซึมซับไปเอง กรณีสุดท้ายจะพาเราเข้าสู่โลกออนไลน์ค่ะ เวลาที่ครูนำบทความมาวิเคราะห์ร่วมกับนักเรียนในชั้นเรียนเนี่ย มันไม่ใช่แค่การสอนให้อ่าน แต่เป็นการสร้างแบบจำลองกระบวนการคิด ชวนตั้งคำถามกับแหล่งข้อมูล และแยกแยะข้อเท็จจริงออกจากความคิดเห็น ซึ่งสิ่งนี้จะส่งผลโดยตรงให้นักเรียนมีภูมิคุ้มกันในการเสพสื่อดิจิทัล และมีความรับผิดชอบต่อข้อมูลมากขึ้น ดังนั้นประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ การกระทำเล็กๆ น้อยๆ ของเราในฐานะครู เมื่อรวมกันแล้วมันสามารถสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าแค่การมีมารยาทที่ดีได้ เพราะทั้งหมดนี้จะสร้างผลกระทบแบบระลอกคลื่นที่ทรงพลังมากๆครับ การแสดงความเคารพของครูจะสร้างความไว้วางใจในตัวนักเรียน ซึ่งจะค่อยๆ หล่อหลอมวัฒนธรรมแห่งการเคารพซึ่งกันและกันในห้องเรียน และปลายทางสุดท้ายก็คือการปลูกฝังให้นักเรียนกลายเป็นผู้เรียนที่มีความรับผิดชอบ ไม่ใช่แค่ในโลกของการอ่าน แต่ในฐานะพลเมืองดิจิทัลด้วย สุดท้ายแล้วคำถามนี้จึงย้อนกลับมาที่ตัวเราทุกคน ในฐานะครูผู้เป็นต้นแบบนะครับว่า วันนี้กระจกแห่งนิสัยการอ่านของเรา จะสะท้อนภาพนักอ่านแบบไหน ให้นักเรียนของเราได้เห็น